สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพายทองเงินนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องคิมออมจะไปไหนคะลูก
คุณพ่อจะพาไปเก็บผัก ที่เกิดจากธรรมชาติค่ะ
ก็ถึงฤดูกาลที่ผักที่เราเคยเก็บทุกปีออกแล้วนะคะ
ผักสาบครับพี่น้องผักสาบครับผม
ผักสาบค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าผักอะไรคะ
สาลาวขึ้นผักอีลุ่นครับผม
ผักอีนูนค่ะ
ผักอีนูนครับผม
<laughs> คิมออม
วันนี้ก็
โอ้โห
จะพาน้องคิมออนไปเก็บผักนะครับผมวันนี้
ดู ชุดไปเก็บผักนะคะ เข้าป่าก็ต้องพกแมสนะคะ
ค่ะ
<chuckles> เพราะว่าอะไรคะ มาดูใกล้ๆนะคะ เพราะว่า แมสของน้องคิมออมสวยมากค่ะ ขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ
ไปกันหรือยังคะ
สำหรับแมสสวยๆค่ะ ป้องกัน
โอ้ย
โควิดนะคะ
ไปกันหรือยังคะไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
อ้าว ลื
หนู
มใครไปคะ
กับซี่ไหนซี่
ไปสิ
อ้าว
ขึ้นมา
ไปสิ
นี่อย่าพอขึ้นมา
เสื้อก็สวยนะคะ คิมออม
ไปมา
ขอบคุณ
ไปสิ
คุณปุ้ยด้วยนะคะสำหรับเสื้อสวยๆค่ะ
ไป
เอ้ยเอาหาง
ไป
แป๊บซี่ก็ไปด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เราตากล้องหน่อยนะคะ ให้บุญหลงเฝ้าบ้านกับพ่อใหญ่ วันนี้พ่อใหญ่ไม่ได้ไปนะคะ
อุ้ยลงมาด้วย
<laughs> จอดรับผู้โดยสารน้อย นี่ก็กำลังทำทางลาดยางนะคะ
โอ้ไป
เปิดประตูให้หน่อยค่ะ เปิดประตูให้หน่อย ผู้โดยสารจะลงแล้ว โอ้ย ผู้โดยสารวุ่นวายนะคะ อย่าพาน้องไปไกลนะแป๊บซี่
โอเคกลับบ้านแล้ววะนั่น ถึงแล้วครับนี่
เอ้าแท็กซี่กลับมาหรือเปล่า
ผักของเราครับผัก
อุ้ยร้องร้อง
นี่ผักของเรารับได้แล้ว นี่กี่โมงคะ นี่ผักสาบครับพี่น้อง
ผักค่ะ ที่เกิดตามธรรมชาตินะคะ
อันนี้ใบไม่ค่อยร้ายครับท่านเอาอะไรนี่
อ่ะถุงลูกถุงอ่ะ
พี่บอ
อ่ะถุงใส่
ผมกำลังตกแม่กับท่านออกหลายครับผม เดี๋ยวอาทิตย์นึงมากคือสิหลายครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เห็นน้องคุณมาไหม
รับลูกคิมออม
หมดแล้วครับ หาที่ใหม่กันต่อครับผม ฮะ งามเลยครับผม
โอ้ยอดนี้สวยค่ะ มีใบด้วยนะคะ มีใบอ่อนๆด้วย
สวยเลยครับ นี่เครือ
ดึงค่อยๆดึงค่อยๆ
โอ้ยน้ำ
เขาก็จะชอบเกิดในต้นที่มีหนามด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ ให้ลงมาเลยลูก
น้ำครับน้ำ
ทุกปีเราต้องได้กินนะคะผักสาบ รสชาติก็จะ ขมนิดนึงนะคะสำหรับ ท่านที่ไม่ทานขมก็จะว่าขมนะคะ
ครับ
สำหรับท่านใดที่ทานขมก็
ว่าอร่อย
พอดีค่ะอร่อยค่ะ
หมดยัง หมดแล้วฮะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วครับผมไปกันต่ออีกเลยครับผม นี่นะครับนี่ครับ โอ้ หายาไม่ควาดนะ
ค่ะ
ให้น้องชิมอมก่อนเดี๋ยวพ่อเดินดูก่อน
รับค่ะ คิมออมไม่ต้องเข้ามาค่ะรอรับผักอยู่ข้างนอก ม้วนก่อนก็ได้ลูก วางก่อนนะวางถุงก่อน
นี่
ได้ลูกได้
น้องก็มันจะหัก
มาหักไม่เป็นไรหักไม่เป็นไร อารมณ์ดีค่ะ มาเก็บผักก็ฮัมเพลงนะคะ นักร้องค่ะนักร้อง
ร่างงามๆเลยครับ
ยอดกำลังสวยเลยค่ะ ไม่แก่มาก แล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะคะ
ขอบคุณครับ กำลังกินกำลังกิน แค่อาทิตย์นึงมาลายดีครับนี่ลายอยู่ครับนี่
อีก1 อาทิตย์
ครับ พอกำลัง ปงครับกำลังปง วุ้น ตัวนู้นอีกครับตัวนี้อีก มันเด้งร้ายครับพี่น้อง
โชคดีเนาะมาคราวนี้ไม่อยู่ที่สูง
ครับ โอ้ ทำเบิดทำเบิดครับ
พอเล่นนั่นน่ะใกล้มือเจ้านั่น
เดี๋ยวครับ นี่
ใช่ใช่ มดแดงมดแดงเด้อ เห็นไหมนี่ ยอดสวยมากเลยค่ะ
หมดแล้วครับผมไปหมุนอื่นต่อเลยครับผม เก็บ แถวถนนนี่แหละครับผม ทางถนนครับพี่น้องอู้ดันเด้ใบหนึ่ง เห็นมั้ย
ถ้าใคร ที่ไม่เคยมาเก็บก็ เก็บยากอยู่เหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าจะเก็บง่ายค่ะเพราะว่าต้อง ดูออกค่ะว่าต้นไหนเป็นผักสาบ บางทีก็ใบก็จะคล้ายๆกันก็มีนะคะ
คันไผบ่ขึ้นมาเก็บนี่ย่างมือก็บ่ได้เด้ครับพี่น้องครับผม โอ้มองพักโอครับผม แต่แถวนี้ฟ้าเล่นขึ้นแล้วครับผม หมุนหูหมุนได้
เพราะว่าเก็บทุกปีนะคะควานเลนจะเก็บทุกปี
ออกหมดแล้วครับผมเก็บทุกปี ถึงเวลาก็จะมาเก็บเอา ไปกินนะครับผม รู้ที่เกิดแล้วครับผม ลูกนี้ต้องเป็นถุง นี่ครับได้แค่นี้ครับ เนี่ย โอ้ผลไม้อะไรครับลุง ถือคิมอม กินได้ครับนี่ผลไม้ป่าเนี่ยเกิดในป่าครับผม โอ้ แซ่บด้วยนี่ ภาษาลาวคนอื่นอย่างโน้นนี่ ภาษาช่วยเพื่อนตะลุโกครับผมนี่แม่นบ่
ภาษาสวยเขาเรียกอย่างไรนะ
ตะลุโก
ตะโลโกะ
ฮะ
ขอเรียนชิมไปแล้วค่ะ
สวยครับ
ภาษาทางอีสานบ้านเรานะคะภาษาลาวเพิ่นเรียกว่า หวดขา แม่นบ่น้อค่ะ
ฮะ ยัง
หวดขา
แม่นบ่
<laughs> ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะคะ
เอาไม่กี่บอม
บอก
เอา
แม่ควานด้วยนะคะ
เอาค่ะ
เขาเรียกว่าลูกอะไรคะนี่ ภาษาลาว เขาน่าจะเรียกว่าหวดขานะควานเลน
โอ้ครับไม่รู้จักเหมือนกัน
ก็จะเป็นบางต้นนะคะบางต้นก็จะออกฝาดๆบางต้นก็จะหวาน
น้องคิมออมก่อน มาเก็บผักอะไรผลไม้ไปกินด้วยคิมออมวันนี้ โอ้หมานแท้มานี่
หมานๆค่ะ
หมานทั้งผักหมานทั้งผลไม้อีกผลไม้ป่า นี่
เอาไปฝากคุณอาด้วย เอาไปฝาก พี่ฟิล์มไปฝากอาพึ่งด้วย หนูแดงอยู่ไหม คุณพ่อ
เดินอยู่
ฮะ
ฮะ ฮะ
นี่ค่ะ คิมออมรับค่ะ อ้าว ข้างบนด้วยนะ มีแต่ลูกสุกๆเลยควานเล่น
ไหนสูงจะถึงไหม
มานั่นแหละใกล้มือน่ะ
นี่นะ
โหนี่ สุกเยอะค่ะ
พอแล้วมั้ง
พอก็ได้มั้ง แบ่งไว้ให้คนอื่นเขาเก็บมั่ง
หาเก็บผักต่ออีกครับผม ไป
คนเก่งของเรา เม็ดไปไหนแล้วคะ
ร้อนค่ะ
ร้อน
ชิม
มา
หวาน
หวานไหมลูก โอ้หวาน
เห็นอีกแล้วครับนี่ งามเลยครับ
โอ้โห ยอดยาวมากเลย
ครับนี่เพราะว่าถูกคนใหม่ก็ยศยาวสวยอย่างนี้แหละครับ นี่ นะครับพี่น้อง
คิมออมรับลูกคิมออม
สูง ลงมา นี่ ไป คิมออมถือค่ะ นี่ครับเอา ขาด เดี๋ยวเขาไปหาอีกก่อน
ดูผู้โดยสารลิ้นห้อยเลยนะคะ
ให้สาม
ไปไหนก็อยากไปด้วย
นี่ครับผลงานของห้องมือนี้ครับผมเก็บผักสาบนะครับ นี่ครับ
เราก็ได้ผัก สาบไปกินแล้วนะคะ
แล้วก็ได้ผลไม้ไปด้วยครับผลไม้ป่าครับวันนี้
มาเก็บผักวันนี้ก็ได้ผลไม้ไปด้วยค่ะ ผลไม้ป่านะคะ
ก็ ฝนก็กำลังจะตกนะครับเสียงฟ้าร้องครับ FC ครับผมก็ ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผม จากคลิปนี้ก็ ให้ FC ทุกท่านนะครับผมรับชมกันพอสมควรแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครั
สวัสดีค่ะขอบคุณค่
บ
ขอบคุณค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ